จากประเด็นที่ฮุนเซนปล่อยคลิปการสนทนา ระหว่างนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรกับฮุนเซน นะซึ่งเป็นการพูดคุยกันเป็นการส่วนตัว เสร็จแล้วฮุนเซนก็บันทึกคลิปแอบบันทึกคลิป ออกมาเผยแพร่ นะครับต้องยอมรับนะครับว่าเป็นกระแสสังคมในประเทศมาก นะครับแล้วก็มีผลต่อรัฐบาลอันนี้ต้องยอมรับในความเป็นจริง แต่ผมเองในฐานะที่เราเป็นคนไทยคนหนึ่งผมอยากจะเตือนคนไทยว่าเราต้องมีสติ วันนี้การปล่อยคลิปของฮุนเซนเนี่ยครับเป้าหมายคืออะไรทุกคนน่าจะรู้ ต้องการให้เสถียรภาพทางการเมืองในประเทศไทยอ่อนแอคนไทยแตกแยก นะครับแบ่งฝักแบ่งฝ่าย นะเกิดการวิพากษ์วิจารณ์เพื่อขับไล่รัฐบาล แล้วคนที่ได้ประโยชน์ก็คือฮุนเซน ก็คือกัมพูชา เพราะฉะนั้นคนไทยต้องมีสติในการที่จะคิด วันนี้ต้องยอมรับนะครับในการพิจารณา ของสภาผู้แทนราษฎร ยังมีงบประมาณที่ค้างอยู่ ซึ่งต้องใช้เวลาประมาณ3 เดือน หากมีการยุบสภา นะครับหรือมีเหตุการณ์อย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้นในประเทศไทย ตามความต้องการของฮุนเซน นั่นก็แสดงว่างบประมาณในสภาผู้แทนราษฎรนั้นไม่ผ่าน คนที่ลำบากคือคนไทยและประเทศไทย เพราะฉะนั้น การ ที่จะเต้นตามกระแสคลิปของฮุนเซนนั้นผมถือว่า เราในฐานะคนใดคนหนึ่งต้อง ใช้ความระมัดระวังวันนี้สิ่งที่เราควรจะต้องทำคือความสามัคคีครับ สู้กับ กัมพูชา ผมเชื่อวิกฤตอาจจะสร้างเป็นโอกาสได้ นะครับวิกฤตนั่นหมายความว่าเอาละต้องยอมรับว่า นายกรัฐมนตรีอาจจะเกรงใจ แต่วันนี้เมื่อเห็นพฤติกรรมของฮุนเซนแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับ ความเกรงใจน่าจะไม่มี นะครับก็ต้องทำหน้าที่อย่างเต็มที่ ผมไม่อยากให้มองว่าคลิปคลิปหนึ่ง นะครับจะมาสร้างความแตกแยกในประเทศไทยได้ และคลิปคลิปหนึ่งนั้น เราจะไปแปลว่าคือการขายชาติผมก็ยังมองว่าต้องระวัง เพราะการบันทึกคลิปนั้นเนี่ยนะครับอีกคนหนึ่งพูดโดยไม่รู้ว่ามีการบันทึกคลิป แต่ส่วนฮุนเซนนั้น รู้เลยว่าตัวเองบันทึกคลิปอยู่แอบบันทึกคลิป ก็พยายามป้อนคำถามหรือใช้คำพูดในลักษณะที่มีการเตรียมการ เพราะฉะนั้นในมุมกระแสนี่มันต่างกัน นะครับส่วนที่นายกรัฐมนตรีพยายามจะอธิบายนั้น ผมว่าจริงๆแล้วลึกๆเนี่ยนะ คนเราก็ไม่มีใครอยากขายชาติหรอกครับนะแต่อาจจะเป็นจิตวิทยาการพูดและการพูดเป็นหรือพูดไม่เป็นหรือทักษะการพูดหรือประสบการณ์การพูดอันนี้สำคัญ นะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่ คนไทยต้องไม่ตื่น นะครับกับความต้องการของฮุนเซนที่ต้องการให้ประเทศไทยนั้นแตกแยก นะเกิดแบ่งฝักแบ่งฝ่ายสุดท้ายก็เกิดการรัฐประหารหรือการยึดอำนาจ ผมเชื่อว่าการเผยแพร่คลิปแบบนี้ มีจุดประสงค์ร้ายไม่มีจุดประสงค์ดี นะครับก็ฝากเตือนคนไทยเท่านั้นเองว่า เราจะไปมองถึงขั้นว่าเอาคลิปเพียงคลิปเดียวนั้นคือการขายชาติมันอาจจะยังตัดสินอะไรไม่ได้ต้องดูกันต่อไป และสำคัญก็คือว่าประเทศไทยยังต้องประคับประคองเศรษฐกิจ นะครับ ปัญหาวันนี้ปัญหาเศรษฐกิจปัญหาชายแดนปัญหายาเสพติดและมีปัญหาอีกเยอะแยะมากมายที่จะต้องรับการแก้ไข ก็อยากให้ทุกคนมีสติ นะครับแน่นอนครับนะการที่ฮุนเซนเติมเชื้อให้ฝ่ายตรงข้ามรัฐบาล นะทั้งที่เมื่อวันสองวันก่อนยังด่าจตุพรด่าสนธิอยู่เลยตำหนิอยู่เลย แต่วันนี้กลับให้อาหารสนธิกับจตุพร อันนี้เราต้องมีสติ คนไทยต้องมีสติครับ เรารักชาติเรารักบ้านเมืองต้องอยู่ด้วยสติ แล้วก็ว่ากันไปตามกลไกของการเมือง นะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่ต้องคำนึงไว้ว่า งบประมาณ ยังอยู่ในสภาผู้แทนราษฎร นะครับยังจะต้องรับการพิจารณา ประเทศไทยจะฟื้นเศรษฐกิจต้องอาศัยงบประมาณ อันนี้ก็ฝากกันไว้นะครับและอยากจะเตือนอย่างว่าเอาละต้องมาช่วยกันคิดว่า นะครับเมื่อนายกรัฐมนตรีเขาชี้แจงแบบนั้นแล้ว และผมก็มองว่าก็เป็นเจตนาที่ท่านอาจจะพูดไม่ค่อยเป็น แต่มีเจตนาดีในการที่จะต้องการให้ ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกัมพูชานั้น เจรจาโดยสันติวิธีคือไม่เกิดการรบมันพอเข้าใจได้แม้จะมีถ้อยคำบางถ้อยคำก็แล้วแต่นะครับที่เราคิดว่า มัน อะไร มันอาจจะบาดใจคนไทย นะครับอาจจะบาดใจคนไทยอันนี้ก็ต้อง ใช้สติกัน นะครับเอาองค์รวมเอาภาพรวม เอาความอย่างอื่นมาผนวกด้วยอย่าไปเจาะคำ นะครับถ้าเจาะคำไปป๊บมันก็จะกลายเป็นยิ่ง ทำให้ความรู้สึกของคนไทยนั้นเนี่ยนะครับ เขาเรียก hurt นะครับพอ hurt ป๊บก็คือการไม่มีสติ เมื่อไม่มีสติเป็นเหยื่อของฮุนเซนทันทีอันนี้ต้องพูดกันแบบตรงไปตรงมานะครับผมเองในฐานะคนใดคนหนึ่งแล้วก็ไม่ได้พูดเพื่อเข้าข้างใครแต่อยากเห็นประเทศไทยที่มีการแก้ปัญหาโดยสติ นะครับจากนี้ไปผมก็เชื่อว่า รัฐบาลภายใต้การนำคุณแพทองธารชินวัตรจะต้องตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นประโยชน์และไม่ต้องเกรงใจฮุนเซนหรือกัมพูชาอีกต่อไป ฝากประเด็นนี้ไว้นะครับท่านจะคิดอย่างไรท่านจะพูดอย่างไรแล้วแต่ท่านแต่ผมพูดจากใจจริงของผมครับอยากให้ประเทศไทยนั้นสงบและแก้ปัญหาเศรษฐกิจได้ด้วยสติปัญญา จากนี้ไปไม่ต้องแคร์ใครแล้ว นะครับว่าตามกลไกของต่างประเทศนะฮะไม่ต้องไปเกรงอกเกรงใจในฐานะความสัมพันธ์ส่วนตัวรู้จักส่วนตัวก็คงจะต้องจบ ครับ ฝากไว้แค่นี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ